สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการ TAXI SPORT ขอนำคุณเข้าสู่ EP นี้นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงยอดนักเทนนิส ที่เขาว่ากันว่าบนโลกใบนี้ นี่คือนักเทนนิสชายเดี่ยวที่ดีที่สุดที่โลกนี้เคยบันทึกมา ชายที่ชื่อว่าโนวัค ยอโควิช นี่คือนักเทนนิสชื่อดังเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตน และความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับรากเหง้าของเขาอยู่ในกรุงเบลเกรดประเทศเซอร์เบีย โนวัค ยอโควิช เกิดวันที่ 22 พฤษภาคม คริสตศักราช 1987 เป็นนักเทนนิสอาชีพชายชาวเซอร์เบีย มือในขณะนั้นมือวางอันดับ 5 ของโลก เขาเป็นผู้เล่นที่คว้าแกรนด์สแลมประเภทชายเดี่ยวมากที่สุดในประวัติศาสตร์ 24 สมัย รวมสถิติแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่น 10 สมัย และสถิติแชมป์ ATP Master 1000 มากที่สุด 40 สมัย รวมทั้งเป็นผู้เล่นคนเดียวที่คว้าแชมป์ ATP Master 1000 ครบทั้ง 9 รายการ ซึ่งเขายังทำสถิติคว้าแชมป์แต่ละรายการได้อย่างน้อย 2 สมัย เขายังเป็นผู้เล่นที่คว้าแชมป์ ATP Final สูงสุด 7 สมัย จากการที่เขาเป็นนักเทนนิสที่ครองตำแหน่งมือวางอันดับหนึ่งด้วยจำนวนสัปดาห์รวมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ 428 สัปดาห์ และทำสถิติครองตำแหน่งอันดับหนึ่งเมื่อจบฤดูกาล 8 ครั้ง และยังเป็นผู้เล่นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์การแข่งขันรายการหลักของสนาม นักเทนนิสอาชีพครบทุกรายการ ได้แก่แชมป์แกรนด์สแลมทั้ง 4 รายการ แชมป์มาสเตอร์ทั้ง 9 รายการ แชมป์ ATP Final และเหรียญทองโอลิมปิก อีกทั้งยังเป็นนักเทนนิสที่ทำเงินรางวัลจากการแข่งขันมากที่สุดตลอดกาล เขาคว้าแชมป์การแข่งขันประเภทชายเดี่ยว 99 รายการ และนี่คือนักเทนนิสที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดของโลกคนหนึ่งครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับนักกีฬาชื่อดัง ติดตามช่อง TAXI SPORT นะครับ รบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ